อาบน้ำไหม
พี่หนวดแม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ใช่เลยค่ะ
วันนี้ครูนกเล็กก็พาน้องถูกใจนะคะ มาเที่ยวที่พัทยาแล้วก็ได้เช็คอินเข้าพักที่โรงแรม Balcony Courtyard นะคะ ที่ศรีราชานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันดีกว่านะคะ ว่าจะน่าพักขนาดไหน ไปเร็ว อ่าถูกใจแตะเลยอ่าแตะเลย อ่า ตัด มาค่ะ มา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  ว้าว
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 อันนี้ไม่คือห้องพ่อ อันนี้ห้อง
อันนี้ก็คือห้องพักนะคะที่เช็คอินเข้ามา เดินเข้ามาก็จะมีนี่ เป็นโต๊ะแล้วก็มีดอกไม้ปักไว้ให้ด้วยนะคะ
โอ้นิ่มจังเลยโซฟานิ่มจังเลย
อ้าวถูกใจบอกโซฟานิ่มจังเลย อันนี้เป็นโต๊ะแล้วนะคะต่อไปเป็นโซฟา ว้าว ดูดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะคะตรงนู้น
เป็นหนามาก
อ่า แล้วก็มีทีวีให้ด้วยหนึ่งเครื่อง เขาก็จะแยกโซนห้องนอน กับห้องรับแขกนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยโซนเนี้ยมันจะมีนี้ด้วย ให้ถูกใจมาตรงนี้ นี่ เหมือนจะเป็นห้องครัว
มีตู้เย็นด้วยค่ะ
เล็กๆนะคะ เป็นห้องครัวเล็กๆ เพราะว่า
นี่ค่ะมีตู้เย็นด้วยนะคะ
เหมือนกับแบบ
มีตู้เย็น
อ่า
แช่น้ำด้วยนะ มีค่ะน้ำ
อ่า มีน้ำไว้ให้ด้วยนะคะมีตู้เย็น
เดี๋ยว ช่วงนี้เอาไว้ทำน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ค่ะ
จ้า นี่ค่ะ นี่ เป็นสองชั้น ก็มีเตา ไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับประกอบอาหารได้ด้วยสำหรับโรงแรมนี้นะคะ
นี่ค่ะแล้วก็มีนี้ให้ด้วยนะคะ
นี่
มี
มีมีด
มีกรรไกร
อะไรนะลูก
มีเครื่องทำน้ำร้อน
<laughs> มันกรรไกรอ๋อใช่มีกรรไกรจริงๆด้วย
มีเครื่องทำน้ำร้อน
อ๋อ มีเครื่องทำน้ำร้อนใช่ไหมคะ
มีที่เก็บจาน
ไหน ไหนขอเปิดดูหน่อย อ๋อใช่จริงๆด้วยที่เก็บจานรู้ได้ไงเนี่ย อ่า
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
ไหน ไหนเปิดออกมาดิ
เจ็บมือ
เปิดไม่ได้
เจ็บ
<laughs> นี่ที่เก็บจานนะคะ อันนี้ก็ที่เก็บถ้วยชามกาแฟ
เนี่ยมันเป็น
ถ้วยกาแฟนะคะ
ที่ขูดเนี่ย
จ้า ที่เปิดฝานู่นที่เปิดฝา มีช้อนมีส้อมด้วยนะคะ ที่สำคัญมีอันนี้อะไรถูกใจ
ที่ที่ปั่นเข้าให้เป็นบูดบูด
ไม่ใช่มั่วแล้วนี่เขาเรียกว่าไมโครเวฟ
ไมโครเว
อ่าไว้อุ่นอาหารนะคะนี่
ฟ
นี่ ใส่กันร้อนด้วย
โต๊ะนิ่มจังเลยโต๊
อ่า
นิ่มจังเลย
อันนี้ก็เป็นตู้เปล่าๆนะคะ
นี่ค่ะ
อ่ามีชั้นต่างๆไว้ให้
จะมีเครื่องนี้ด้วยค่ะ
เก็บของด้วยนะคะที่สำคัญนี่
จะมีเครื่องนี้ด้วย
มี อะไรลูก ที่สำคัญนี่มีเครื่องดูดอากาศสำหรับเวลาเรา ประกอบอาหารด้วยนะคะเนี่ย ต่อไปเราก็จะไปเที่ยวชมเตียงนอนกันนะคะถูกใจไปแล้ว ว้าวเปิดเปิดออกมาก็จะเป็นตู้แบบนี้นะคะเป็นประตูแบบนี้เลย ว้าว นุ่มดีนิ่มด้วย
ก็โดดดึงดึง
เตียงกว้าง ไหม
มามากระโดดดึงดึงกัน
โอ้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  มา
อ้าว
ผ้าห่มก็หนาดี หอมแหละ
หนาวจัง
หนาวห่มสิ ห่มผ้า ห่มมา นอนห่มห่มผ้าเลย ห่มผ้าอย่างที่บอกนะคะเขาจะแยกโซนระหว่างห้องนอนกับห้องรับแขก นะคะเพราะห้องรับแขกมันจะมีแบบโซนครัวด้วยนะคะเขาก็จะมีประตูกระจก กั้นบังนะคะดีมากเลยแล้วที่สำคัญนี่มีทีวีแยกสองเครื่องเลย แหมมีทีวีแยกสองเครื่องเลยนะคะ โอ้ยนอนเพลินเลยถูกใจยังแนะนำไม่หมด มานี่ ตอน อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ นี่ก็จะมีคุยคุมอาบน้ำให้สองชุดมีรองเท้าให้นะคะ อ่ามีถุง ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าถ้าเราอยากจะไปซัก
นี่ค่ะ ก็มีมีให้ด้วย
ตู้เซฟก็มีให้ค่ะ
นี่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของเรา
นี่ค่ะตู้คำของ
อ่า มีอะไรล่ะลูก ไป
มีนี่ด้วย
ไหน อ่าลิ้นชักเปล่าๆลูกลิ้นชักนี่ไว้เก็บของ เก็บของ เที่ยวชมห้องนอนละเดี๋ยวไปเที่ยวชมห้องน้ำกันบ้างดีกว่าไป ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ปิดตรงนี้ก่อน
อันนี้เป็นห้องน้ำของเด็กๆนะคะ
ไหน
ค่ะ
ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำของเด็กๆห้องน้ำของผู้ใหญ่
ก็จะมี นี่ อ่าง
ของเด็ก
อ่างอาบน้ำ ไหนของเด็ก
เนี่ย
รอ
เด็กผู้ชายได้หรือเด็กผู้หญิง
เนาะแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้ได้ไหม
ได้
ไม่ได้เหรอผู้ใหญ่เล่นได้ไหม
ได้ ได้
ได้โอเคมีอ่างอาบน้ำนะคะก็มีปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้
นี่ค่ะ
ที่สำคัญก็มี
ก็จะเป็นชักโครกนะคะ
จ้าอันนี้ก็เป็น ที่อาบน้ำสำหรับฝักบัว
ค่ะ
นะคะ ใครที่ไม่ชอบอาบอ่างก็อาบฝักบัวนี่ ที่สำคัญ ไฮไลท์ ห้องน้ำของโรงแรมนี้
นี่ค่ะ
ชักโครก
ที่ที่ที่
ไม่ใช่ถูกใจ ชักโครกเขาจะเป็นแบบชักโครกอัตโนมัติอะค่ะ คือเขาจะไม่มีสายฉีดล้างชำระที่เราไม่ต้องไปกดเอง นี่พอเราทำธุระเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็กดปุ่มได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นของผู้หญิงแหละ นี่เป็นผู้ชายแบบชอบน้ำแบบกระจายก็แบบนี้ ชอบแบบเป็นจุดเน้นๆก็แบบนี้ กดมาเลย อันนี้ผู้หญิงนะคะ นี่ อันนี้มาเป่าได้ด้วยนะ ฉีดล้างแล้วเป่าได้ <laughs> นะคะ อ่า อันนี้เป็นข้างหน้าข้างหลังปรับได้เลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าข้างหลังเนี่ยได้เลยนะ พอทำธุระอะไรเสร็จแล้วก็กด stop ค่ะ อ่าไว้ อยากลองดูไหม ในนี้เขาก็จะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ อยู่ในถุงนี้นะคะเป็นไดร์เป่าผม ไว้เป่าผมตอนเปียกๆโอ้นี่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 อันนี้ด้วย อันนี้เป็นชุด ทำความสะอาดร่างกายนะคะ ที่ทางโรงแรมเขาจัดไว้ให้เนี่ย ดีเยี่ยมเลยอ่ะ หลอดใหญ่คือแบบไม่ไม่ขี้เหนียวอ่ะ <laughs> คือปกติเวลาเราไปเนี่ยมันก็จะแบบหลอดเล็กๆใช่ไหมอันนี้เป็นหลอดใหญ่เลย อันนี้เป็นครีมอาบน้ำ แชมพู conditioner body lotion อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นมีดโกนหนวด พร้อมกับครีมโกนหนวดด้วยนะคะ อันนี้เป็น ที่ครอบผม สองอัน ส่วนอันนี้เป็น cotton bud ค่ะ
พอต้นแบบแย่หู
ใช่ อย่าไปแย่อีกนะลูก ไม่ดีนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Sanitary bag ก็คือเอาไว้สำหรับห่อผ้าอนามัย อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์เย็บ เผื่อกระดุมขาดอะไรเงี้ยค่ะ มี มีได้ อันนี้ได้ อ่า ที่สำคัญนี่เขาก็ใส่ใจลูกค้านะคะ เผื่อลูกค้าไม่มี แบบไม่มีแปรงสีฟัน เขาก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันมาให้สองชุด แล้วก็หวี หวีผมสองอันจ้า นี่ นี่นะคะ
ให้หนูจับมั่งสิ
ผ้าขนหนูก็มีให้ นะคะ นี่สองสองผืน แล้วก็ผ้าเช็ดผม ผ้าเช็ดหน้านะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ละจ้า
ไป
ส่วนอันนี้เป็นสบู่ล้างมือนะคะนี่อันนี้ก็พาทัวร์ที่โรงแรม Balcony Courtyard นะคะศรีราชา สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดเข้ามาเลยกดมาเดีย
กดทุกอันเลยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อาบน้ำไหม โอ้ย
พี่หัวแม่เนี่ย
สอง สาม
ไม่โดน
เท่าไหร่ เอาสี
โดนไปแล้วโดน สี่ สี่เลย หนึ่ง สอง สาม โดนไปแล้วโดนไปแล้วเอ้
รูจมูก